ผิดกฎหมายครับ ไม่ให้นำเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ให้นำเข้า
ค่ะ
งั้นนำเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายนี่ไม่ได้อยู่แล้ว
ความหมายอื่นๆมันไอ้ที่จะตามมาเช่นเอาไปขาย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
เช่นเอาไปสูบไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดเลยครับเพราะว่านำเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ห้ามนำเข้า งั้นพอมันมาอยู่ในประเทศเนี่ยก็ต้องถือว่ามีความผิดฐานรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของที่นำเข้ามาโดยหลีกเลี่ยงข้อห้ามเกี่ยวกับของนั้น
เรื่องนี้คนไทยต้องรู้เมื่อผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีชี้แจงในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับเป็นสินค้าห้ามนำเข้าประเทศไทยดังนั้นนะครับผู้ที่ครอบครองจึงมีความผิดตามพรบศุลกากรส่วนการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะนั้นนะครับเข้าหลักเกณฑ์ผิดกฎหมายพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีนะครับได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องจากเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้บารากุหรือบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับและประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องสินค้าต้องห้ามนำผ่านราชอาณาจักรพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามนำผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรพลตำรวจโทไตรรงค์ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าสำหรับการสูบบุหรี่ไฟฟ้านั้นตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราสี่วางหลักให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ยาสูบเนื่องจากเป็นการนำสารนิโคตินเข้าสู่ร่างกายโดยการสูบดังนั้นหากสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเขตปลอดบุหรี่ก็จะมีความผิดฐานสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่ซึ่งมีโทษระวางปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
สำหรับเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้านะคะที่ หนึ่งนะคะก็ห้างสรรพสินค้า สอง สถานศึกษานะคะ เช่นโรงเรียนนะคะ สาม สถานบริการสาธารณสุข เช่นโรงพยาบาล สี่ สถานที่สาธารณะอื่นๆ เช่นสนามเด็กเล่นสนามกีฬาค่ะ
เท่ากับบุหรี่ทั่วไป
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ข้อห้ามเนี่ยเท่ากับบุหรี่ทั่วไป
เหมือนก็คือเป็นบุหรี่ทั่วไปแหละฮะ
อ่าเป็นบุหรี่ทั่วไป
เหมือนบุหรี่ทั่วไป
พลตำรวจโทไตรรงค์ระบุอีกนะครับว่าขอฝากไว้ว่าเมื่อกฎหมายยังมีสภาพบังคับใช้อยู่ตำรวจก็ยังต้องบังคับตามกฎหมายแต่หากสภาพสังคมหรือประชาชนเห็นว่าควรมีการปรับปรุงกฎหมายในอนาคตก็เป็นเรื่องของฝ่ายนโยบายหรือทางสภาต่อไปครับพร้อมกับฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบว่า ประเทศปลายทางนั้นสิ่งใดสามารถนำเข้ามาในประเทศได้ หรือสิ่งใดนำเข้ามาในประเทศไม่ได้ เป็นการแจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวทราบ เพื่อป้องกันการกระทำความผิดในประเทศปลายทาง